เลยตึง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 จัดการมันเลยจัดการมันตอนนี้เลยไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ
รีบไป
มันมาละ ท่านนายหน่อย ที่นี่หน่อยมีโซ่แข่งขันมาชนะหรือไม่ซิวหอ
เราไม่รู้เลยว่าคนทางโน้นอ่ะ ทำอะไรวะ เราไม่รู้เลยว่าคนทางโน้นจะไม่สนใจทักษะหลับตาปั้นหม้อด้วยมือซ้ายของเรา
ทำตัวเองเหรอ
แต่ก็ช่างเถอะ คนเหล่านี้ผู้ที่มีความสามารถมากกว่าเรา
ไม่ไหว
และในตอนนี้ เขากำลังจะมาพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ใช่ พวกมันมาดี
จีดูบู
แต่วันที่พวกมันกลับไปเราจะต้องเสียใจ
ไม่
ขออนุญาตเตะหายท้องลงสาไป
นึกเคยนึกเคยนึกภาพไหมแบบวิ่งแบบไกลๆกระโดดถีบขาคู่
กำลังดีครับ
ตกคือ
กำลังพูด ตุ่ม
ถึงไหนละ
มาเดี๋ยวเราไปหาที่หลับนอนให้
โอ้ย โอ้ยเจ็บมือนะอ๋อไม่ใช่ลืม ซึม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  อ๋อ นี่เธอ เธอหลับตาเป็นมองตามือซ้ายเป็นหมา ว้าย สู้ชนีหน่อยก็มีได้อะในความสามารถ
ไออุ่น
มันจำเป็นกับชีวิตกูขนาดนั้นเหรอวะ
ปิดเปิดมาฉาก
ตึม
หูฟัง
อ่าเปิดมาซาเบา
เนี่ยเขาเรียกว่าซาวเบล แค่กดปุ่มนี้นะ มันก็จะมีเสียงขึ้นไปขึ้นมา
อุ้ยปีโล
เฮ้ยไม่ใช่ผีโพ่หมดกันเนี่ย ดูสิแล้วจะฟังกันยังไงทีเนี้ย ไม่เป็นไร ดีนะที่ชายเกิดมาเอ้ยชาย
บ้าเหรอ
ดีนะที่มาร์คเกิดมามีฐานะ
ชายก็
มาร์คจะไม่โกรธมาเดี๋ยวมาร์คสอนทุกคนร้องเพลงเอง
ยีดึง
ดินน่ะจะสมบูรณ์ได้ต้องใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็คือซากพืชพวกซากพืชอย่างเช่นพวกกล้วยนี่ไง
โอ้เขารู้กี่รู้
คิรุกินดิโนแล้ว
เฮ้ยเตะปาก
อย่าเตะหนูเลยก่อน
เอาแล้ว ปุ๋ยคอกอ่ะรู้จักเปล่าที่ทำมาจากมูลอ่ะ
ฮะ
มูคืออีโรยฮอ
เฉย มันก็คือ
พูดดีๆพูดดีๆแกพูดดี
หรือเจอ
เออคืออีโรยฮอ
อีกก็คือขี้ ขี้ครับขี้
อ๋อขี้เหรอกำลังมาเลยเหรอเอามา มาตอนนี้เลยได้ไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ยไปที่อื่นไปที่อื่นไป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 
ทำไมยอม
เอาใหม่โอ้ยไปที่อื่นไปไปที่อื่นไปที่อื่น หืมไปที่รับตาคนหน่อยไป ไปไกลไปไกล
เปล่าเนี่ย
โอ้ร้อนไหม
คุ้ง
ฮะ
ฉันว่าแกเหนื่อยแล้วแกไปพักหาน้ำหาท่ากินหน่อยเถอะ แล้วหยิบมาเผื่อเราด้วยนะเราหิวน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวไปเอามาให้แล้วกัน ตบหัว ตัวก็ดำอยู่แล้วหัดใส่หมวกบ้างเหอะ
ไปเปิด โห ผักพวกเนี้ยสดสดอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ หอมหอม
อืม อร่อยหวานกรอบ
นี่นี่นี่เธอเธอรู้ไหมว่าทำไมผักพวกนี้มันหอมกรอบขนาดนี้นะ
ใช่ผักก็สดสดหวานหวานอ่ะ
นี่ไงนี่ไง น้ำปัสสาวะและน้ำอุจจาระของคนทั้งหมู่บ้าน แต่ดอกที่เธอดมเมื่อกี้อ่ะปัสสาวะฉันเองนะ นี่เธอลองจับดูดิยังอุ่นอยู่เลย
ฉัน
น้องพีรอด้วย
อีน้องจีอยู่ไหน
จับดี จับทั้งแปลงเลย เออเอ้ยแอม เอาน้ำมาให้แล้ว
เอ้ยอยากได้น้ำล้างมืออ่ะ
เฮ้ยน้องเนย อยากได้น้ำล้างมือจ๊ะ
ในแววตาทั้งคู่
จับไม่ถูกโดนน้ำ
ไม่
ตอนแรกจะมาล้างมือพอเห็นหน้าเอาสาดหน้าดีกว่า
อ่ะจบเพลง
เพลงจบตึม
ขอเพลงกันได้เลยครับผม
ไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
สวัสนาน้ำครับ
เออเสาวลักษณะน้ำครับ
ขอบใจจ้า
ไอ้นี่ก็รีบร้อง
โอเคไฟดับเปิมไฟเปิดปั๊ม
มาขอเพลงกันได้เลยครับผม
เอาพลิกล็อก
โอเคใจ
ปราศจากน้ำตาลนั่นมีเหลียร้องได้ปะ
ไม่เอาครับไม่เอาขอ เมื่อแล้วกันของบอสครับสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเขาเต้นได้น่ารักมาก
เขาไหนวะ เขาไหม
อยากฟังดึกแล้วของไฮดรา
ดึกแล้ว
แล้ว ผมแต่นอนถึงหัวใจยิ่งเหงา
คือละ
ที่จะมองที่มองแสงดาว
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนอะ
ใจ
เนื้อให้ถูกไหม
โอ้
บาร์บีคิวมา
อยากรู้
เดี๋ยวดิมันไม่ถึงร้อนลน
อยากจะรู้ตอนนี้
อ๋ออ่ะดี
เขาข้ามร้อนรนไปแล้ว
เธอ ข้ามไปแล้วมา
ยัง
ดึกแล้ววุ่น
ยัง
ก็มันยังไม่ข้ามเนี่ย
ใหญ่ใจ
อ่
ใจร้อน
ร้อนร
า
ลน
น
อ่ะพวกเราไปไปคิวอะ
มันร้อนใจร้อนลน
โอ้ มาก็ดีแล้วเนี่ย
อยากจะรู้ตอนนี้เธออยู่
รู้ว่านี่เธอ อยู่ไหน
อะไรอะไรยังไม่ได้ทำ ลายหรือลายชู
มึงไปสนิทกันตอนไหนวะ
พูดกี่หนูเนอร์กี่คอ
อ๋อเปิดเคส
อยากท้าเอ่ยเท้าพระจันทร์ช่วยฉันที
พี่แอมนี่ดีจังเลยนะหอ
เขาคง
ดีกินยาแก่ด้วยเขาเรียกว่าไงวะพี่กินยาอ่อนด้วย
ยาอ่อน ยาเก็บว่าเลย
พี่กินยาอ่อนด้วยตึง
น้องเนยหมายความว่ายังไงจ๊ะย่าอ่อน
ก็ พี่แอมคบกับคนที่เด็กกว่า ผู้หญิงเขาเป็นคนที่เด็กกว่าก็เรียกว่าบัวแก ขี้ยออ่อนมีถูกหรือคะ
เออนี่น้องเนยไม่ได้หลอกด่าพี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมพี่แอมต้องมองน้องเนยเป็นคนแบบนั้นด้วยเหรอ
เปล่าจ้ะคือ
น้องเนยแค่ถามเฉยๆอ่ะ
พี่งงไงอยู่ดีน้องเนยก็มาถามอะไรพี่เนี่ย
พี่แอมเกลียดน้องเนยใช่ไหมคะ
อุ้ยน้องเนยอย่าเพ้อเจ้
ผมก็เกลียดครับผม
อ
เพอจ้าเพอจ้า
น้องน้องใจเย็น
พี่แอมว่าน้องเน
ๆตกใจหมด
ยน้องเนยเราบินได้
น้องเนยใจเย็นๆน้องเนยบทน้องเนยจบแล้วน้องเนยออกไปได้แล้ว
น้องเนยไปแล้วค่ะ
เนย เนย
เนย
ไปไหนก็ไปไป
ค่ะ
ก็ไป
แอม ทำไมต้องไปพูดจาแรงๆกับน้องเขาด้วยวะน้องเขาไม่เป็นไม่เป็นแบบเธอนะเว้ย
แบบฉัน แบบฉันมันเป็นยังไงวะคุง
ก็เป็นแบบนี้ไง พูดจาแรงๆทำตัวแมนๆแต่วันๆเอาแต่อยู่กับผู้ชาย น้องเขาพูดงั้นก็ถูกแล้วไปขอโทษน้องเลยไป
อยากให้เราไปขอโทษน้องเขามากใช่ไหม ได้
ทุกคนครับผมว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วเรารีบตามสองคนนั้นไปเถอะครับ
ปะ ตึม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 
เนย เนย เนยอยู่ไหน
นี่ค่ะ
พี่ขอโทษเนยเนยออกมาคุยกับพี่ให้รู้เรื่องก่อนเร็ว
ไม่คุยค่ะ
เนยมันดึกแล้วเนยออกมา
ใช่ค่ะหนูนอนอยู่มันดึกมาก
แล้วจะไปทางไหนดีเนี่ยโอ้ย ไปซ้ายดีกว่า
แต้มแต้มตัวแดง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 แต่งแต่งโยนหมวกโยนผ้าวิ่ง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 เฮ้ย เฮ้ยนี่มันหมวกของพี่แอมนี่
นี่มันผ้าพันคอของเนย
แสดงว่าพี่
แสดงว่าเนยต้องมาทางนี้
เดี๋ยวนะ
ดีก่อนดีก่อน
เออแสดงว่าแอมแสดงว่าพี่แอมต้องไปทางนี้แน่เลยอ่ะ
นี่ก็แสดงว่าเนยก็มาทางนี้สิครับ
ใช่
อันเนี้ยแกพูดต่อ
ยังยังนะผม
อันเนี้ยแกพูดต่อเลย
นี่แสดงว่าเนยก็ไปทางนี้ใครไปหาเนยตามกับผมเฮ้ย
ไป
ตากับผม
ใครจะไปหาเนยตามผมมา
ส่วนใครจะไปตามหาพี่แอมนะ ตามหาไปเลย
ได้
โอเค
ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาอย่างนี้ว่ะเออใช่เอาเลย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ววิ่งตามไป
เดี๋ยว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 พี่ แล้วนี่พี่ไม่ไปตามหาเนยเหรอ ทางนี้มันทางไปตามเสาลักษณะไอเสาลักษณะนะ
เออเออ ก็คือ อ๋อฝั่งนู้น ท่านนายน้อยเขา รู้จักทางดีอยู่แล้วไงเขาก็ไปกันแต่นายไปคนเดียวมัน อีกอย่างนายเป็นรุ่นน้องเนี่ยเราก็ต้องเป็นรุ่นรุ่นพี่ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องดูแลไงไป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 
ไปไปไปเสร็จปุ๊บตึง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  เห็นไหมหรอ พี่แอมกับพี่บุงอ่ะเขาไปตามหาพี่แอมด้วยอ่ะ พี่พี่คงชอบพี่แอมอย่างที่เนยบอกจริงๆด้วยอ่ะ เออ
พยายามขึ้นอื่นแล้ว
แผนการของเรา
ยังไม่หลับ
ตัวเอง ก็สำเร็จ
เย้
เออมันน่านอนว่ะ
เออเป็นไงล่ะฉันว่า
กอดกันผักตึง ในแถวแล้วใช่ไหม
ก็
ก็เมื่อกี้เธอกอดเรา
ก็เราอยากเอ้ย
เอ้ย
ก็เราแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เราแค่แสดงความยินดีปะแบบเพื่อน
ในฐานะเพื่อนอะ
เออ
นี่นายเป็นอะไรอะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายกับเรา
เออนายเป็นอะไรวะ
เราไม่ชอบผู้หญิงที่ ไม่รักความสงวนตัว
อืมเราก็ไม่ชอบ เคยไหมครับ เวลาที่ท่านรู้สึกเหมือนเป็นส่วนส่วนเกินในบางสถานการณ์ แต่ไม่เป็นไรครับ ข้อดีคือ
ตันตันตัน
เราจะได้นอนดูดาวคนเดียว ไปดีกว่า
ต่อไปนี้นะ
ต่อปีนี้โน
ที่มีอยู่ดี
เพลงจบตึง ต่อปีนี้ เดี๋ยวจะได้ยุ่งกับจะได้ได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นเสียงอะไรเนี่ย
เนยเนย
เอาไม่มีบทง่าย
เนยดึกแล้วจะไปไหน
ต้องตามมันไปอีกแล้วใช่ไหม ต่อไปนี้นะ ที่นี่
อันเนี้ยหาพี่ อันเนี้ยหา
แอม
อ๋อ
แอมอยู่ไหนอะ
นี้หลังจากพี่
แอม
เหรอ
แอมแอม แอมเอาเฮ้ยพูดดิพ่อ
สวรัสนะออกมาเถอะครับที่นี่มันน่ากลัวออก เฮ้อ
เนย
อ่ะ
เนยเห็นแอมไหมอะ
อ้วนแล้วยังจะเล่นตัวอีก
แยกเอออยู่ด้วยกันใช่ไหมอะเมื่อกี้เนี่ยล่าสุดเจอแอมที่ไหนอะ
ไม่ได้ถามนั่นน้อยๆนะด่าคุงนั่นแหละ
แอม ให้น้อย ให้น้อยจากทางดีใช่ไหมอะ เห็นแอมบ้างไหมอะเดี๋ยวเนี่ยมันก็มืดมากแล้วอะเป็นห่วงมันอะ
อันนั้นนั้นนั้นเป็นห่วงล่ะ
เออ ก็คือ
มีเล่นใหญ่เหลือเกิน
คือมันหายากอะก็คือมัน
ซึ่งมี
มันมืดแล้วก็
ความปกติมนุษย์
กลัวมันกลืนไปกับความมืดอะ
หรือว่า
อะไรหรอ ป่าต้องห้าม จากตำราที่พี่น้องพีชศึกษามาเนี่ยนะ ป่าต้องห้ามเนี่ยมันคือ
คือ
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 สถานที่ต้องห้าม
นั่นไงว่าละมาอีก
กระโดดถีบขาคู่
โอ้ยพี่
เออเนี่ยตลก
นึกว่าจะมีอะไรที่มันมีสาระกว่านี้ซะอีก เรื่องแบบนี้ เด็กๆเขายังรู้เลย นี่ถามจริง
นายกินอะไรมา ไม่นายสุภาพจัง
นี่ถามจริงนะพี่ นี่พี่ซิวมาหลายที่จริงเหรอ
แล้วกูเคยซิ่วไปห้องวอร์ดไหมล่ะ
เอ้ยงั้นแล้วสรุปป่าต้องห้ามมันคืออะไรอ่ะ
ตามตำนานของหมู่บ้านเราอ่ะบอกไว้ว่า คนที่เข้าไปแล้วอ่ะ ไม่มีวันได้ออกมา
หรือว่า จะเป็นแบบที่มหาราณีบอกว่าเราจะสูญเสียเพื่อนไปคนหนึ่ง
เอาไม่นะ แอม พี่แอม
ไอคิวก็ต่อด้วย แอมแอมอยู่ไหนอะแอม
พี่แอม
แอมออกมาหาเขาหน่อย
แล้วแอมก็ร้องไห้เลยชาตัดอันนั้นไปแล้วใช่ไหม
โอเค แล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้เลย ทุกคนเงียบก่อนนี่ไม่ใช่เสียงผี อุ้ยนี่เสียงแอม